สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องพี่ Baibuaa อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสร้างบ้านกัน เอ้ยมือถือตก เห็นไหมอ่ะ ขยับให้ก็ได้นะ นี่เราจะมาเล่นเกมนี้นะคะ กดเริ่มเลย เราแค่จะต้องสร้างบ้านเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรยากเลย อันนี้เป็นออฟฟิศของเรานะคะ ว้าวมีแตงดอง <laughs> ทรีวีลี มีอะไรให้ดูบ้าง อ่ะฮะ ให้ดูแค่นี้ เออ ไปเราไปดูคิวบ้านหน่อยดีกว่า บ้านหลังนี้ได้เลย ไว้มีปัญหา บามบาพาสอ่ารดน้ำต้นไม้สักหน่อย แล้วก็เก็บขยะใช่ไหม โอเค เก็บไปเลยจ้า เห็นใช่ไหมทุกคนเห็นไหมโอเค ถ้าเห็นก็เห็น ความจริงอัดในความจริงที่ต้องมาอัดแบบนี้ เพราะว่าในมือถือไม่มีอ่ะ มีแต่ในเนี่ย มีแต่ใน iPad ก็เลยต้องมาอัดใน iPad เอา ก็เลยต้องอัดแบบนี้นะคะ ทำความสะอาด มีอีกไหม โอเค ซูช นี่ตรงนี้ ปึ้ง สามร้อยบาท ปึ้ง ขายทิ้งก็ได้นะเนี่ย ไม่ร้อยยี่สิบ เรียบร้อยค่ะ จัดการอะไรเรียบร้อยหมด ไหนเราขอมาดูห้องนี้หน่อย ห้องนี้เขาทำเป็นแนวสไตล์ครีมครีมใช่ปะ ถ้าทำเป็นแนวสไตล์ครีมครีมขอแนะนำ อ่าฮะ แนวสีครีมครีม อันนี้แม่ เดี๋ยว อันนี้ ห้องนี้ เออ แม่เราจัดแล้วนะคะ เพราะว่าความจริงเกมนี้แม่เราเป็นคนโหลดนะ เดี๋ยวไปทำห้องน้ำก่อนดีกว่า มันเขียนว่า bathroom โอเค bedroom อย่าเอามานะเว้ย ทิชชู่นี้มันเก่าเกินไป ก็ขายไปซะห้าสิบ อันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมโอเค ถ้าพื้นห้องน้ำสีอะไรดีอะ สีนี้ไหม อ่าเอาสีขาวก็ได้ เนี่ยสีลาวๆเป็นแบบห้องน้ำห้องน้ำดี แต่ว่าครั้งหนึ่งนี่แปดเสียแปดสิบแปดบาทเลยนะทุกคนดู โอ้โหเจ็บใจนะ โอเคโอเคแล้วก็ต่อไปทาสี สีอะไรดี สีขาวเลยไหม หรือสีครีมดี ลองสีนี้สิอุ้ยสองร้อยห้าสิบ อุ้ยก็เข้าอยู่เข้าอยู่โอเคโอเคก็น่าแบบอะปลั๊กไฟบ้านไหนมีอะ ในห้องน้ำไม่ใช่มันจะโดนน้ำแล้วก็พังก่อนไหมอะ สีหมดเติมแป๊บ เปิ้ง เอาเปิ้ง
ขอบคุณตำรวจด้วยนะฮะแล้วก็สงสารนะชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะ เออ
ก็ขายไปเจ็ดสิบห้า
ข่าวต่อไปอันนี้น่าสงสารแล้วก็น่าเห็นใจ
คืออะค่ะบนหลังไม่ต้องหรอกไฟใช่ไหม
สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยฝ่ายสามีต้องดูแลภรร้ยาที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์เป็นโรคกระดูกพรุนเดินลำบาก
เอาเป็นอันนี้ ปึ งเรียบร้อย อันนี้ซื้อเป็นอันนี้
ดูแลมาถึงสี่ปีจนตัวสามีเนี่ยเครียดนอนไม่หลับน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยลดลงไปเป็นสิบโลเลยนะครับ
ได้เพิ่มห้าสิบ มันคุ้มไหมอะ
มีความเครียดสะสมปรากฏเมื่อวานนี้เกิดทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ความจริงตอนแรกๆมันใช้อันนี้ทุกคน
ฝ่ายสามีทนไม่ไหวครับ
แต่ว่าพอมัน up level มันก็เลยต้องไปใช้อันนี้แทนนะ
เอามีดปักอกภรรยาเสียชีวิตเลยครับ
เออ อันนี้ห้องน้ำโอเคงั้นจัดการเตรียมตัวซื้อโครงเลยจ้า Washroom
ฟังแล้วมัน
ว้าย
ใจนะฮะเป็นวินาทีที่เนี่ยลูกก็ไปถามว่าทำไมพ่อทำแบบนี้ พ่อตะโกนกลับมาบอกเออกูทำจากนั้นลูกร้องไห้ครับ พ่อบอกไม่ต้องร้อง นี่ฮะลูกบอกช่วยด้วย นี่คือเหตุการณ์หลังจากที่ พ่อเนี่ยฆ่าแม่ไปแล้ว ก็คือสามีเนี่ยเอามีดปักอกเมียตัวเองเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ปึ
สภาพ้ก็คือนางสุภาพรผู้เสียชีวิตนอนหงายจมกองเลือดข้างประตูห้องน้ำ
งอันนี้แบบมันอยู่ใกล้เกินก็แบบต้องระวังนิดนึงก็เอาขึ้นทั้งหน่อย
ที่อกข้างซ้ายอย่างที่เห็นนะ
ตรงนี้ระวังโถส้วมนะคะเพราะ
มีมีดทำครัวยาวประมาณหนึ่งฟุตคาอยู่
กระดาษทิชชู่ให้ด้วย
ส่วนในบ้านพบนายสุรชาติผู้เป็นสามีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุรอมอบตัวอยู่
นี่ อันนี้อันนี้
ในสภาพยังใส่ชุดนอน ไม่ได้หลบหนีไปไหน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งซอยจรัญสนิทวงศ์แปดสิบเอ็ดบางกอกน้อยกรุงเทพ
มันไม่มีฝาชักโครกดีๆเลยเหรอ
ประมาณบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้
ก็ต้องเอาอันนี้สินะ
จากการสอบถามคนก่อทราบว่า
โอเค พันห้าร้อยเลยเหรอ
ภรรยาเนี่ยป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
ทุกคนได้เลยเฮ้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 ย
และลืม โดยช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยภรรยามีอารมณ์หงุดหงิด
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
ทานไปทั่ว
ทุกคนใจเย็นนะเว้ยอ้า
ขณะที่ตัวเองเป็นคนหลับยาก
ไอ้แม่จ้า
เวลาภรรยาทำเสียงเล็กน้อยก็จะตื่นแล้ว
เปิ
ทำให้เกิดความเค้รียดสะสมนอนไม่หลับ
ง พอครับ
นอนน้อย
ผมใช้อันเดียวพอ
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานครับภรรยาเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วจังหวะกำลังจะเดินออกมาเกิดลื่นล้ม ตัวเองก็เลยพูดไปว่าเตือนแล้วไม่ฟังรั้นเข้าไปเองจนล้มทำให้เกิดมีปากเสียงกัน ยอมรับว่าตอนนั้นโมโหจริงๆจึงคว้ามีดทำครัวที่อยู่ใกล้มือแทงเข้าไปที่อกซ้ายของภรรยา
ตรงนี้ติดอะไรดี
จนภรรยานอนแน่นิ่งไป จากนั้นเจ้าตัวรู้สึกผิด จึงโทรแจ้งตำรวจให้มาที่บ้านด้วยตัวเอง คุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ ตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นสามีของผู้ตายไปสอบสวนที่โรงพัก ทีมข่าวทุกสำนักก็พยายามสอบถามแต่เจ้าตัวไม่ให้ตอบคำถามอะไรนะครับ
แบบเป็นที่เก็บผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เรามีโอกาสคุยกับน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ซื้อเพิ่มไหม
คือญาติทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจตัวคนก่อเหตุนะฮะเพราะที่ผ่านมาก็อยู่กันด้วยความเข้าใจเข้าใจทุกอย่าง
โอเค
รู้ว่าคนก่อเหตุเครียด
เรียบร้อย เสียไปตั้งแปดร้อยอ่ะ
ในการดูแลภรรยาก็คือ
แต่เรามีสามล้าน
พี่สาวของคนที่ให้สัมภาษณ์นี่นะฮะ
<laughs> ปิดประต
ถึงขนาดูว่าต้องกิน้ยาเลยทีเดียวครับ
แล ว ห้องน้ำยังได้อยู่ไหมทุกคน ถ้าได้ก็ โอเค บายเดี๋ยวเราจะไปทำโรงรถกัน ว่าปวดมืออ่ะ อันเนี้ยมันเป็นโรงรถอ่ะ แล้วฉันจะทำตรงนี้อ่ะ
คนไข้ก็คือฝั่งของภรรยานะฮะ
แป๊บหนึ่ง อันนี้ของใคร
สอบถามเพื่อนบ้านบอกว่านายสุรชาติคนก่อเหตุเนี่ยจริงๆรักภรรยามากครับดูแลภรรยามาโดยตลอดไม่เคยห่างกันเลยจนน้ำหนักตัวเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆจากเดิมตัวอ้วนท้วมกว่านี้มีหลายครั้งที่บ่นว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้วเพราะว่าภรรยาดื้อ
ของใคร
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพาตัวภรรยา ไปให้ศูนย์รับเลี้ยงดูแล
ว้าว
เนี่ย